สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโมอีกครั้งค่ะ กับชวนตะลอนชิมนะคะ วันนี้ค่ะโมอยู่ที่ย่านถนนสุทธิสารนะคะ จะมาตามหาร้านอร่อยที่เปิดมายาวนานกว่า 60 ปีค่ะ จะเป็นร้านไหนนั้นตามโมมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะเฮียประพจน์
สวัสดีครับคุณโมครับ
ค่ะเพื่อนๆคะโมอยู่กับเฮียประพจน์ค่ะ เจ้าของร้านแสงทองนะคะ เป็นทายาทรุ่นที่2ค่ะเฮียคะโมได้ยินมาค่ะว่าร้านเฮียเนี่ยเปิดมายาวนานกว่า
ครับ
60 ปีเลย
ใช่ครับ
ช่วยเล่าประวัติความเป็นมาของร้านให้เพื่อนๆฟังนิดนึงค่ะ
อ๋อยินดีครับผมก็เริ่มมาจากคุณพ่อนะฮะคุณพ่อท่านเป็นคนนครปฐมนะฮะแล้วก็เริ่มมาจากการทำอาหารนี่ก็คือ ข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบนะฮะเริ่มมาตั้งแต่ครั้งแรกเลยเพราะว่าเป็นสูตรนครปฐมดั้งเดิมนะฮะแล้วท่านก็พัฒนาดัดแปลงสูตรมาจนเป็นสูตรของเฉพาะของทางร้านแสงทองแล้วก็จะมีกลเม็ดเคล็ดลับอีกอย่างก็คือตัวสำคัญเลยก็คือเป็ดย่างนะฮะซึ่งตัวที่สำคัญที่สุดก็คือน้ำเป็ด นะครับวันนี้เป็นโอกาสที่ดีครับของรายการให้รายการนี้เป็นรายการเดียวเลย จะ ทำน้ำเป็ดให้ดูว่าสูตรเด็ดเคล็ดลับเนี่ยความอร่อยมันเป็นยังไงครับผม
แค่ฟังชื่อก็น่าทานแล้วใช่ไหมคะ แล้วแถมเฮียใจดีค่ะพาพวกเราไปดูสูตรเด็ดเคล็ดลับของการทำเป็ดเลย จะอร่อยเด็ดแค่ไหนนั้นเดี๋ยวตามไปเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เป็ดย่างแสงทองนะคะ พร้อมน้ำราดนะคะ ยังไงเดี๋ยวโมขออนุญาตเฮียชิมเลยละกันนะคะ
โอ้เชิญเลยครับคุณโมครับ เป็นไงครับรสชาติเป็นไงบ้างครับคุณโม
เนื้อเป็ดเนี่ยนุ่มมากเลยนะคะ ส่วนน้ำราดเนี่ยก็รสชาติกลมกล่อมจริงๆค่ะ ยังไงถ้าเพื่อนๆสนใจเดินทางมาทานที่ร้านค่ะ
ครับ
เดินทางมาได้ยังไงบ้างคะ
อ๋อก็ ร้านแสงทองนะฮะก็จะอยู่เส้นถนนสุทธิสารตัดกับ รัชดานะครับ ของผมจะอยู่ตรงซอยอินทามระ33นะฮะท่านใดเชิญสนใจก็เชิญเลยนะครับเบอร์โทรศัพท์ 022749633 ครับ
อิ่มอร่อยกันไปแล้วนะคะเพื่อนๆยังไงวันนี้ค่ะโมต้องขอขอบคุณเฮียปอพจน์มากๆเลยนะคะ ที่ให้เรามาบุกครัวค่ะ ดูสูตรเด็ดเคล็ดลับเป็ดย่างแสงทองพร้อมน้ำราดสูตรอร่อยอันนี้เลยนะคะยังไงขอบคุณเฮียค่ะ
ครับขอบพระคุณครับ
ค่ะอิ่มอร่อยไปแล้วนะคะ กับร้านเป็ดย่างแสงทองค่ะ ครั้งต่อไปค่ะโมจะพาไปอิ่มอร่อยที่ไหนนั้น ติดตามได้ในชวนตลอนชิม ไม่อร่อยจริง โมไม่มานะคะ สวัสดีค่ะ